ขยะนะคะก็คือวัสดุต่างๆที่ไม่ใช้แล้ว เช่น เศษอาหาร เศษกระดาษ ภาชนะบรรจุสิ่งของที่แตกหัก แก้ว ขวด เครื่องใช้เก่าๆซึ่งถูกทิ้งไว้ตามที่ต่างๆที่ไม่ใช้แล้ว
แยกขยะแล้วมันจะดียังไง ทำไม ทำไมเราควรใส่ใจแยกขยะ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  ขยะทิ้งแล้วไปไหนทิ้งทิ้งกันไปเคยรู้หรือเปล่าขยะจากบ้านของเราไปสุมกันเป็นภูเขาลูกใหญ่ ต้องกบต้องปังแล้วรอวันย่อยสลายขยะก็มีมากมายต้องย่อยสลายเป็นร้อยร้อยปีแยกขยะเอาไว้ซาเล้งเก็บไปแล้วไม่ต้องคุยต่อขยะไปไวไม่ต้องรอซาเล้งขายต่อได้ถูกที ไปบดไปล้อมไปรีไซเคิลใช้ใหม่ก็ดีเขาเป็นเชื้อเพลิงก็เข้าทีขยะจึงมีค่าเหมือนทองคำขวดแก้วพลาสติกโลหะเฮ้ยเฮ้ยแยกโฟมเอาไว้ ขยะอันตรายก็แยกไปขยะอื่นยัดใส่รวมกันไปเลย แยกขยะเพื่อลดขยะลงไปและขอเชิญคนไทยมารวมใจช่วยขยับขยับขยุบขยิบขยับมาแยกขยะ แยกขยะกันด้วยนะครับ
ขยะมากแค่ไหน ขยะย่อยสลาย มูลฝอยย่อยสลาย คือ ขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาหมักทำปุ๋ยได้ เช่น เศษผัก เปลือกผลไม้ เศษอาหาร แต่จะไม่รวมถึงซากพืช ผัก ผลไม้ ที่ผ่านการทดลอง โดยที่ขยะย่อยสลายนี้เป็นขยะที่พบได้มากที่สุด คือพบมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะทั้งหมด ขยะรีไซเคิล หรือมูลฝอยที่ยังใช้ได้ หรือวัสดุเหลือใช้ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ เช่น แก้ว ซึ่งเศษแก้วที่แตกหักสามารถนำมาทำเป็นขวดใบใหม่ได้ และวัสดุเหลือใช้อื่นๆ เช่น ยางรถยนต์ กระป๋อง อลูมิเนียม พลาสติก เศษกระดาษ เมื่อผ่านการรีไซเคิลแล้ว ยางรถยนต์สามารถทำเป็นโต๊ะ เศษกระป๋องเครื่องดื่มสามารถผลิตเป็นกระเป๋า ขวดพลาสติกสามารถนำมาเป็นกระถางต้นไม้ เศษกระดาษสามารถนำมาผลิตเป็นกระดาษเพื่อใช้ซ้ำอีกครั้ง สำหรับขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่พบมากเป็นอันดับสองในกองขยะ พบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะทั้งหมด ขยะอันตราย หรือขยะที่มีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ ซึ่งได้แก่ วัตถุไวไฟ วัตถุมีพิษ วัตถุที่ทำให้ระคายเคือง ไม่ว่าจะเป็นเคมีภัณฑ์ หรือสิ่งอื่น ๆ ที่อาจทำให้เกิดอันตรายแก่คน สัตว์ สิ่งแวดล้อม เช่น ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่โทรศัพท์เคลื่อนที่ หลอดฟลูออเรสเซนต์ กระป๋องสเปรย์ ขยะอันตรายเหล่านี้เป็นขยะที่พบได้น้อยที่สุด พบเพียงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ขยะทั่วไป หรือมูลฝอยทั่วไป คือ ขยะประเภทที่นอกเหนือจากขยะรีไซเคิลและขยะอันตราย มีลักษณะย่อยสลายยาก เช่น ห่อพลาสติกใส่ขนม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถุงพลาสติก ผงซักฟอก สำหรับขยะทั่วไปเป็นขยะที่มีปริมาณใกล้เคียงกับขยะอันตราย พบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วรู้หรือไม่ ขยะแต่ละประเภทใช้ระยะเวลาการย่อยสลายตามธรรมชาตินานแค่ไหน เศษกระดาษ สองถึงห้า เดือน เปลือกผลไม้ หก เดือน ถ้วยกระดาษเคลือบ ห้า ปี ก้นกรองบุหรี่ สิบสอง ปี กระป๋องอลูมิเนียม แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ถุงพลาสติก สี่ร้อยห้าสิบ ปี โฟม ไม่สามารถย่อยสลายได้ แล้วพวกเราคิดว่าต้องใช้เวลานานอีกเท่าไหร่ กว่าขยะพวกนี้จะหมดไป
นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายเกี่ยวกับขยะไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ และสามารถบอกชนิดขยะต่างๆได้ แล้วใช่ไหมคะว่ามีขยะอะไรบ้าง เด็กๆสามารถทิ้งขยะลงในถังขยะอย่างถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ เพราะเด็กๆได้ทราบเกี่ยวกับชนิดของขยะไปอย่างนั้นแล้วสำหรับวันนี้นะคะคุณครูชมพู่นะคะ ก็ขอจบการในการสอนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในการเรียนถัดไป บ๊ายบายค่ะ